ของเฌอเบ็ทเป็นอะไรมั่ง
เป็นเฉลย
มีเสมหะ ต้องพูดเสมหะหรือก็เป็นอะไรหรือก็เป็นอะไร อุ้ยอะไร
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ค่ะตอนนี้เฌอเบ็ทอะล้มบันไดมาแล้ว
ก็
ขาแบบเจ็บมากไปโรงพยาบาลที่โรงเรียนก็ไม่ได้อะไรก็เลยมาฉีดวัคซีนหรือว่าทำแผลนะแม่
ไม่พาน้องมาหาหมอเพราะน้องเป็นหวัด
อ๋อเป็นหวัด
เป็นหวัดแล้วก็มีเสมหะ ใช่ไหมส่วนออมเล็ตหายยัง
หายแล้ว
จะได้ไปทีเดียวเลย หายยัง
ก็มีเสลดอยู่นิดนึง
ก็ต้องหาหมอนะลูก กินยา โอเคไหม นี่นะ เราจะไปหาหมอตรงนี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวพี่ฉีดได้ดูก่อนก็ได้
แถวบ้าน ไม่ฉีดค่ะ จะฉีดทำไมก่อน ไม่ฉีดลูก
ฉีดหรือว่าอะไร
ไม่ฉีด ออมเล็ตจับแม่อูมา มานี่ มานี่ก่อนเร็ว เฌอเบ็ทมานี่
บาบีบาบาบูเบบี
เฌอเบ็ทอย่าเพิ่งเดินลูก เฌอเบ็ทคะ
เชเบต
รอแม่อูเดินก่อน
บี
ไป เดินไป นี่นะคะ มาหาหมอคลินิกแถวบ้านนะคะทุกคน แต่คนค่อนข้างเยอะนะ ออมเล็ตดู นี่ ออมเล็ตดูคนเต็มเลยอะ ไป
ที่นี่เหรอจะฉีดยา
ไม่ฉีด ไม่ฉีดค่ะ ไม่ฉีด ออมเล็ตมานี่ค่ะ ออมเล็ตจับมือแม่อูก่อนเร็ว
ข้ามถนนไม่ได้
มาจับมือแม่อูมา
อ๋อเขาฉีดยาใช่ไหม
จับมือแม่อู
น้าก็ฉีดยาหนูจะฉีดยาใช่ไหมหัวใจจะเต้นเร็วเลย
แล้วทำไมอ่ะ
พอหนู
ไม่ต้องกลัวนะคะ
หนูเคย ฉีดยาเดี๋ยวหนูอ่ะ ตอนที่หนูจะฉีดใช่ไหมหนูเลยใจหนูเต้นเลยอ่ะ
เหรอใจเต้นเลยเหรอ
ใจหนูเต้นเร็ว
กลัวเหรอ
โอ้ไม่ได้แล้ว
ไปแล้ว เดี๋ยวเราข้ามถนนรถมาเร็วมาก ไปทุกคน ออมเล็ตจะวิ่งก่อนนะ ออมเล็ตรอก่อน รอก่อนลูก รอก่อน รอก่อน รอ รอ รอก่อนนะลูกนะ ไป ไป อย่าจับหมานะลูก
เอามาเนาะ
ไป เฌอเบ็ท25 โล ออมเล็ต
พี่เบสเท่าไหร่อ่ะ
ออมเล็ต37
37
ลูกสามหก
หนู
ในเครื่องนี้มันแบบ
แล้วเครื่องนี้ไม่ถูกต้องใช่ไหม ไม่เหมือนบ้านเรา
นี่ยังไม่ได้วางเลย
อ้าวออมเล็ตไม่ได้ ออมเล็ตถือโทรศัพท์ใช่ป่ะ
35
37เหมือนเดิมออมเล็ต ไป วัดส้นสูง วัดส้นสูงก่อน
ตัวลูกสูงไง
ลา เฌอเบ็ทวัดส้นสูงเลย
ส่วนรองเท้า
ถอดรองเท้า ถอดรองเท้า เอาส้นเท้าชิด ส้นเท้าชิด
ช่วยขยับไปอีกขยับไปอีกนิดนึง
หันมากระเถิบมาได้ไหมกระเถิบมาทางนี้ค่ะ เอียงมาทางนี้หน่อยลูก เอียงมาทางนี้หน่อย ทำงี้ลูก ทำงี้
120พอดี
ประมาณ
129เอ้ย 119
119 ประมาณ119อ่ะใส่รองเท้า
ร้อยเร็ว
อ่ะ ออมเล็ตอ่ะ
ของพี่เบส140 140
ออมเล็ตนะ ทำไมออมเล็ตเตี้ยกว่าเดิมอ่ะออมเล็ต
มาถึง
145เอาใหม่ดิยืนใหม่ดิ มากระเถิบมาทางนี้หน่อยลูกกระเถิบทางนี้หน่อย อย่า อ่ะลูกไม่ต้องเงยลูก ลูกไม่ต้องเงย146
ทำไมมันตัวเตี้ย
เออทำไมตัวเตี้ยกว่าเดิมเฌอเบ็ทมานี่แล้วลูกไปรอก่อน
สูงมันเยอะมากเลย
ไม่146ก็คือ146ลูก
เพราะว่า หนูอ่ะจะไปดูเซเว่นว่ามันมีหมึกกลุ่มไหมเพราะว่าตอนนี้กินหมึกกลุ่มหมดแล้วเราจะไปดูกันว่ามีอีกไหมคะถ้าไม่มีเราก็อดนะคะ
ไปหาเซเว่นอื่นเนาะแต่ระหว่างรอนะคะคนเยอะมาก ให้ออมเล็ตคอยเฝ้านะคะ อุ้ย เจ็บขาอยู่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่ามีชายาให้
เดี๋ยวหาหมอขอยาหมอไปด้วยแล้วกันโอเคไหม
มีน้ำมีที่เขาอะชายาให้อยู่ที่โรงเรียนเขาใจดีมาก
เหรอก็บอกแล้วว่าใจดีไง เฌอเบ็ทไม่เชื่อหมาม้า เฌอเบ็ทกลัวทุกคนไม่ได้นะลูก เข้าใจไหม นี่เดินช้ามากเลยนะ ไปค่อยๆเดินลูก
วิ่งได้นะ
วิ่งได้ด้วยเหรอ อุ้ยยาอักเสบเฌอเบ็ทไม่เอา เดี๋ยวอักเสบลูก แล้วถ้าไม่มีทำไงอ่ะ ก็อดกินเนาะ ค่อยไปดูเซเว่นอื่น ไม่มีแน่เลยอ่ะ มีไหม
ของพี่ว่ามี พี่บอกว่าพี่มีกบร้านนี้
หนูถามเขาเหรอ ทำไมไปถามมาเขาฟังเฌอเบ็ทรู้เรื่องเหรอลูก เหรอ ไม่มีจริงๆด้วย ไปเราค่อยไปเซเว่นอื่นเนาะ
พี่ขอซื้อขนมก่อน
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยซื้อทีเดียว มาไม่ได้เอาตังมาลูก
เอาอยากกินมัน
เออเดี๋ยวซื้อกลับบ้านโอเคไหมเดี๋ยวเราไปแวะเซเว่นเจ้าสัวกัน
ฟ้าต่อไปหนูจะเอาชมพูมินเนี่ยนดีกว่า
โอเค โอเคโอเค
ต่อไปนะ
ตอนนี้เราก็หาหมอ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีคนอารมณ์ไม่ดีนะคะเพราะว่าได้ถุงยาเยอะใช่ไหมออมเล็ต นี่ยาของออมเล็ตเชอร์เบตนะ
ระวังนะแตกนะแตกนะ
สองมือค่ะสองมือ สองมือค่ะอันนี้ยาของเชอร์เบตนะคะมีอะไรบ้างออมเล็ตดู นี่
อย่าเม็ดจะแสน
เยอะมากเลยนะเขาก็
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
เครียดนะคะทุกคนบอกว่าไม่อยากกินยากินยายากนี่ของออมเล็ตนะคะหมดแม่อุ้มหมดไปเท่าไหร่รู้ป่ะ
ยาเม็ด เท่าไหร่
900 800-900เลยนะทุกคน
เกือบพันเลยนะ
เพราะฉะนั้นออมเล็ตเป็นอะไรบอกเขาหน่อย
ฮะ
ออมเล็ตเป็นอะไร
ฮะ
ออมเล็ตเป็นอะไรถึงไปหาหมอ
มีเสลดแบบ
เสมหะค่ะลูกพูดให้มันเพราะหน่อยลูก
มีเสมหะแล้วก็ไอนิดนึงมีขี้มูกอยู่
เออเป็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเชอร์เบต
แต่เฌอเบ็ทมีหนักกว่าลูกตอนแรกเอาเบ็ดมีหนักมากเป็นก้อนเลยเสลดอ่ะ
เสมหะห้ามพูดเสลดลูกมันไม่เพราะ ไม่พอเลย ของเฌอเบ็ทอ่ะ ของเฌอเบ็ทเป็นอะไรมั่ง
แฟนฉันเลย
มีเสมหะต้องพูดเสมหะหรือก็เป็นอะไรหรือก็เป็นอะไร อุ้ยอะไร
ตอนแรกเราก็นึกว่ามันอยู่ในนั้น
ผมเลยตกใจหมดเลย
ไอ้มดอะแล้วก็นึกว่ามันอยู่ในนั้นแล้วก็ไปเขี่ยมันน่ะ
มดเหรอ มดหรือว่าอะไร
มดแดงมันตอนแรกมันก็นึกว่ามันอยู่ในนั้น
โอ้ออมเล็ตทำอะไรให้ตกใจมาต่อก่อนดีกว่าลูกมาเร็วมาต่อก่อนเดี๋ยวกลับไปต้องกินให้หมดนะโอเคไหม
ผมเลย
หมอบอกว่าต้องกินยาให้หมดนะคะทุกคนรู้ไหมถ้ากินไม่หมดนี้ไม่หายนะเข้าใจไหม ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว เป็นอะไรเฌอเบ็ทไม่อยากกินยาใช่ไหมไปโอเคปิดคลิปดีกว่าเดี๋ยวเราจะไป
เซเว่น
ไปเซเว่นกันนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแม่เขาก็ไป
จะร้องไห้จะร้องไห้ไม่อยากกินยา จริงใจป่ะเนี่ยจริงใจป่ะ